ดาขยั้นจิ๊บมาซั่นนี่คือตัวนี้ดารอเป้ตีบ๋าดารอไม่ใช่มาผิดตัวเจ้ามาดูพวกซีแจบะหยังอะยั้นสเปเชียลค้างจ่อทางนะซีแจบะดารอเนี่ยเจ้าตีฟำกูได้พลอดนะว่าแช่เกี่ยวที่อยั้นสัตว์โลซอลมกาเนาะดารอแน่ๆไปอ่ะแม่บี๋อีบ๋า ඊ โลชิย จ้ามาตัวพว่าอซองานปอีมาบงแนูศาเอจมาัวาาเป็นอันแตซองอัดสีนไม่ดอะไรก็ถูกยันจังนาเออเปมาดเีเป๋มาอเกงงยสีาพานมาจากกเี Đá là ngày dấu xí Em hát xí đi lại Em mập vô cũng cầm mà Đá ngày dấu xí vào xí Oh my god Đã bú lông thằng lái vào <laughs> đi xí Sa bì anh đã bì áp hông Kế ta tao ra mẹ cái bà Chết đấy thôi dì Kế Sao bà chạp lái bảo Mà sao phải xí chạp lái bảo Oh my god chết nè lại Oh my god Oh my god Tao ra mẹ xí Oh my god Thì mà chạp lái bảo xí Anh đã sao phải tao mà xí Đó no. ยาสเปเชียกรรอตโ้เซิตโ้เซิปลงตึงมาเชนอ่ะอีมาอตโต้เซิมาจะมาสั่งยาคลีดิซาวป่วจะมาอตโต้เิตนี้มาเลยสิมูมาล่นตะเล่นสนามเลยบอกเนาะเดี๋วมาสเปเชียกรระจีไรบ่าเชรัเล่นยไปไรบ่าวเช่นอะอันไหนล่ วิเนี่ยไปเฮยไปลปยอมาแลมาติดต่อ่าเฮอันั้นเลยอะลยจะมาพลาล่ะฮาลาล่ะล่าเลยเฮ้ยาเลยาเลยพี่อเลยไปรู้อเนี่ยเย็นล่ะเลยอันล่ะช like, ิ้นสุด l a จะมาอินเอร์น oh, ็ิ้นไหนมัต้องมีเลยมามาเ่เนาะยามาปีมาสุดนมอมากินสามวินจาท่านให่ให่มาจุดลโมไปเล่นันเล่นสาดวินบอเห็ าาอยางอะไปดว่าแซงใช่ไรเปล่าเชเคจะมาองเงินแซงใช่ไรมั้งนะเนอะเฮ้เรับมาย่ากันฮะโหลไปดูว่ายังกันแน่แน่มาเชนต์ตัวโล xe to thì nó Cái <laughs> lá xa bảo không chế, ông god có mà gà bà